สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
แก้เบี้ยสูงแต้มใหม่ของเรา
วันนี้ก็นะฮะกลับมาเจอกับผมนะครับ เราก็ยังอยู่กันในแอปนะหมากรุกออนไลน์นะขั้นเทพนะครับหมากรุกไทยออนไลน์ขั้นเทพนะครับ วันนี้ช่างยันเป็นสีดำนะครับนะมากับมาโยงขวาแบบนี้เขาแทงเบี้ยสูงขึ้นมานะครับ ก็นะต้องแก้เบี้ยสูงกันต่อไปนะครับ เบี้ยสูงนี่ก็มีรูปแบบการแก้ที่เยอะมากนะครับ แล้วแต่ว่าท่านใดจะชอบแบบไหนนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับ ที่ว่าช่างยันจะมาแก้เบี้ยสูงนะฮะแต้มนี้คู่ต่อสู้เดินเป็นเบี้ยสูงก้ามปูมานะครับ อือหือ เราก็ต้องพยายามแก้ไปนะครับ นะ จังหวะนี้เขาโยกมานะครับ คู่ต่อสู้ขึ้นตัวไม่พร้อมนะครับ ขึ้นตัวไม่พร้อมยังไม่พร้อมนะครับ เราก็เดินพร้อมหมดทุกตัวแล้วนะครับ โคนเขายังไม่ได้ขึ้นเลยนะครับ จังหวะนี้เราก็ต้องพยายามทำลายโครงสร้างนะครับ เบี้ยสูงของเขานะปูเป็นสามเบี้ยหรือปีกอินทรีเข้าไปนะเพื่อนะครับ ที่จะแก้ตรงนี้นะครับ เพื่อเพื่อว่าเราจะเล่นเบี้ยสูงกลับนะครับ เป็นสูงหน้าโคนนะแต่ว่าจังหวะนี้เขากินตัดมาเราก็กินตัดเข้าไปนะครับ เขากินเม็ดแล้วก็อาจใช้เม็ดแทงมา แบบนี้ไม่ดีนะครับ เม็ดแทงมาตัวไม่พร้อมนะครับ ดูแล้วก็เอาโคนกินเม็ดกวบเข้าไปเลยนะครับนะเขาใช้เบี้ยกินเข้ามา ตัวเขาไม่พร้อมนะตำแหน่งตรงนี้เป็นตำแหน่งของม้าโยงขวานะครับ ที่โยงกันอยู่แล้วก็ผูกใยกันอยู่นะครับคู่ต่อสู้ก็ไม่มีตาเลือกนะ ไม่มีทางเลือก ต้องกินนะ ต้องกินโคนอ่าเขากินมาแบบนี้เราก็กินกวบเข้าไปด้วยนะยิ่งกินแบบนี้ก็ยิ่งโดนเอาเบี้ยไปจับ เอ้าม้าไปจับเบี้ยแหมเอาเบี้ยไปจับ จังหวะนี้ก็นะเขามีเบี้ยขาดหนึ่งตัวนะครับนะทำให้เป็นรองแล้วก็นะคู่ต่อสู้ยังไม่ขึ้นตัวไม่หมดด้วยนะฮะมันช้าเกินไปแล้วนะครับ จังหวะนี้เราก็นะจะได้กินเบี้ยฟรีอีกหนึ่งตัวคู่ต่อสู้จะเอาตัวไหนไว้นะฮะเอาตัวไหนไว้ ถ้าจะเอาตัวบนก็ต้องโยกม้ามาเอาตัวล่างไว้ก็เอาตัวบนนะเอาม้ากินตัวบนเข้าไปกวบเข้าไปนะแต่แบบนี้เขาไล่อีกไหม เอาโคนมาไล่ม้าก็ถอยม้ามาจับกินเบี้ยอีกนะ ซึ่งจะเสียตาเดินนะฮะ ถ้าเอาโคนมาไล่ม้าเอาม้ามาจับกินเบี้ยจับกินโคนอ่า ถ้าลักษณะนี้เขาจะใช้โคนมาไล่ม้าก็ปูเบี้ยขึ้นไปก่อนนะครับ เรายังไม่ต้องรีบกลับนะฮะ อ่า เขาไล่แบบนี้ก็ถึงจะกลับนะครับ เพราะว่าการกลับเลยเนี่ยเป็นการเสียจังหวะนะ เสียทีเดิน แต่คู่ต่อสู้ก็นะฮะ เหนื่อยโคนเข้ามา อือหือ จะมาจี้จะมากินม้า จังหวะนี้ก็นะฮะ ก็ต้องปล่อยเขานะครับ เขาเข้ามานะฮะ โคนดันโคนเข้ามาก็นะ อาจจะเป็นตัวที่เขาเรียกโคนเหลิงได้นะครับ แต่นี้เขาก็ดันเบี้ยมาผูกโคนนะฮะ โอ้โห โคนเขายืนขึ้นมาสวยงามจริงๆนะ เราก็ไม่สนใจนะครับ ปูเบี้ยดันขึ้นไปนะฮะ เราดันโคนขึ้นไปบ้างนะครับ คู่ต่อสู้ต้องเอาขุนมารับเบี้ยนะ อ้าว ขุนมารับเบี้ย ก็ยัดโคนเข้าไปอีกตัวหนึ่งนะ ดันโคนขึ้นไป ซึ่งคู่ต่อสู้ไม่น่าจะเอาขุนเข้ามาได้นะ ขุนเข้ามาก็อาจจะมีเบี้ยลุก อือหือ จังหวะนี้เอาเรือมากันนะฮะ เอาเรือมากัน เอาลักษณะนี้แบบนี้เราก็เอาเบี้ยปูขึ้นไปเลย ได้กันเขาในตัวด้วยนะครับ เขาไม่สามารถเอาโคนมาลุกเราได้นะ เอาโคนเราอยู่ ม้าเราอยู่นะฮะ ตำแหน่งนี้ของคู่ต่อสู้นะฮะ ก็อยู่ต่ำนะครับ แต้มนี้คู่ต่อสู้จะ จะไปแต้มไหนได้นะฮะ โอ้โยกม้ามาจับสอง เอาม้ามาจับสอง จังหวะนี้ เราก็ไม่ให้กินนะ ไม่ให้กิน เราก็ อืม เอาม้าขึ้นไปผูกก่อนฮะ มีจังหวะเอาม้าไปตีลูกคาดได้นะครับ นะ เอาม้าไปตีลูกคาดได้นะ เขากินสองไม่ได้นะ เขากินสองไม่ได้ เขาแทงม้า แทงม้าจังหวะนี้เราคั่วลุกก่อนฮะ ลุกเข้าไปทีนึงก่อน พ่องเข้าไปทีนึงก่อนนะ แล้วคู่ต่อสู้ขยับกลับไป เราก็โยกม้ากลับมานะ อืม โยกม้ากลับมา เขาใช้โคนมาไล่ เอ้า เอาขุนมาแบบนี้เลยเหรอ โอ้โห เอาขุนมาแบบนี้ก็ปูเบี้ยเข้าไปอีกตัวหนึ่ง เสริมเข้าไว้ อืม เล่นเป็นขุนหารแบบช่างยันหรือเปล่านะ แต่ขุนหารแบบนี้ไม่ดีนะ จังหวะไม่ดีนะครับ มาอยู่ในตาล็อกเนี่ย เขาเอาเรือมากดก็ขยับขุนหลบไปก่อนนะ เดี๋ยวเราก็พยายามจะเจาะเข้าไปโจมตีขุนเขานะ ซึ่งคู่ต่อสู้ลืมอะไรไปหรือเปล่านะครับ นะ เบี้ย เบี้ยขาดนะครับ นะ ก็ต้องจ้องจ้องกันไว้นะ จังหวะนี้เบี้ยขาดก็เรือไม่มาผูกก็กินกวกเข้าไปก่อน อือหือ แต้มนี้ถึงกับเสียหายนะครับ เอาม้าตีพ่องไปทีนึง เอาแล้วนะฮะ โอ้โห จังหวะนี่เขาเรียกเทมโบนะ ชุดใหญ่เลย อ้าวเบี้ยหงายพ่องเข้าไปอีก อืม ขยับเข้าไป เอาเบียดแทงเข้าไปผูก ผูกเข้าไว้นะ ไม่ให้โคนกิน ดันผูกเข้าไว้ โอ้โห เอาเรือมากด ยัดโคนเข้าไปอีกตัวหนึ่ง ยัดโคนเข้าไป โอ้ เดี๋ยวเอาเรือออก อือหือ แต้มนี้ คู่ต่อสู้ จะไปยังไง โอ้โหนะ โคนก็ โอ้ นะดันโคนขึ้นมาหวังจะเอา เรือมาตีพ่องเราใช่เปล่า แบบนี้ก็ต่อออกก่อนนะครับ เรือไม่ได้นะ ของเรือต้องเป็นของเราด้วย ถ้าเขาไม่กินเราก็ยังไม่กินได้เหมือนกันนะครับ ต้องดูนะเขาตีพ่องเราไม่ได้ มีจังหวะที่เขาเอาม้าตีลุกได้นะ ม้ามาตีลุกเราได้เหมือนกัน แต่ว่าเขาไม่ตีนะ ไม่ตีนะ เอาโคนมาไล่เรือกับจับกินเบี้ยคว่ำ จังหวะแบบนี้เราก็ปล่อยไม่ได้นะ ปล่อยไม่ได้ กินเรือก็ไม่ ผมว่าไม่สวยนะ แต้มนี้ก็มีลูกเล่นก่อนนะครับ เอาเขาเรียกเอาทีเดินไปก่อนหนึ่งที ดูแล้วแต้มนี้มีแต้ม เล่นก็นะ โอ้โห เดี๋ยวจะเอา อืม เอาเรือ เอาเบี้ยไปแทงเม็ดก็ไม่ได้นะ ม้าเขายืนอยู่นะ อืม ไปค่อมเรือสองลำก็ไม่ได้นะ ม้าเขายืนอยู่ เอ้า แต้มนี้ก็ เอา อืม เอาเรือกินก่อน กินก่อนก็ไม่ดีนะ เอาทีเดินไปก่อนหนึ่งที เอา โคนพ่องเข้าไปทีนึงก่อนนี่ เอาทีเดินไปก่อนนะครับนะครับ เพื่อนๆครับ นะ ก็เรียกเอาทีเดินก่อน นะ อ้าว เขาขึ้นไปจังหวะนี้ ขึ้นไปจังหวะนี้ เบียร์ขวามือไม่สนใจแล้ว นะ เบียร์ขวามือไม่สนใจแล้วนะครับ แต้มนี้เรือต่อเรือกินเรือแล้วนะ เรือมีปัญหาก็ อืม เอากินไปเลยนะครับ นะ เอาเรือกินเรือกวบเข้าไป เขากินไหม อ้าว เขากิน เขากินเราก็ เอาเบี้ย เอาเบี้ยกลับมาก่อนนะ มาตั้งโซนตั้งรับนะ เอาเบี้ยกลับมา เดี๋ยวเราจะเอาเรือออกนะฮะ เอาเรือออกแล้วนะครับ คู่ต่อสู้ตีพ่องเข้ามา ตีลุกเข้ามา จังหวะนี้ก็ไม่อยากให้เขาลุกต่อเนื่องนะฮะ ก็ลงมาผูกเบี้ยไว้ก่อนนะ เขาตีลุกอีกไหม ถ้าตีลุกตีลุกแต้มนี้ขึ้นไปเลยได้เปล่า เอ้า ถ้ากินเบี้ยแบบนี้ก็เรือออกนะครับ อยากจะเอาออกแย่อยู่แล้ว อือหือ แต่ว่าแต่ว่าจังหวะนี้เรือเราไปวางไม่ได้นะ ตาม้าเขายืนอยู่ เอาวางไม่ได้ก็นะ ก็เอาเรือไปไล่ม้าได้นี่นะนะ วางไม่ได้ก็เรือไปไล่ม้านะ แต้มนี้เขาเอาเรือไปกันนะ ผมก็ไปตีลุกไม่ได้อยู่แล้วนะ จังหวะนี้ก็เอาเรือนะ มาไล่กินม้าก่อน เขาต้องผูกนะครับ แต้มนี้เขาต้องผูกนะ เขาต้องไม่งั้นก็ต้องโดดม้ามาจี้นะ มา มากิน มากินเรือนะ มากินเรือแล้วก็ได้กินเบี้ยอีกหนึ่งตัวนะ แล้วก็โจมตีโคนด้วย คู่ต่อสู้ก็จะหมดไปเรื่อยๆนะครับ แต้มนี้เขาจะทำยังไงนะ จะไปแต้มไหน จังหวะนี้คู่ต่อสู้ขยับเรือไปผูก ขยับเรือไปผูกม้า ก็มีแต้มเล่นนะครับ นะ ลอยเบี้ยเข้าไปเลยนะครับ เขาโคนกินเราโคนกินเขาเรือกินไม่ได้ไงลุกกินเรืออีกนะฮะ โอ้แต้มนี้เจ็บแสบนะครับ เอาถ้าแบบนี้ก็จบเกมนะครับ เอาเบี้ยกินลุกเข้าไปแหมเอาม้ามากินเรือไม่ทันแล้วครับ แล้วก็อะไรปิดก็ไม่ได้ด้วยนะฮะ ลงไปด้านล่างอย่างเดียว แล้วก็เอาเรือตีลุกเข้าไป จนสวยงาม โอ้โหนะ เบี้ยหงายนี่แสบจริงๆนะครับ ลอยให้กินนะครับ กินก็กินไม่ได้นะครับ ถ้ากินก็เอาโคนกินเรือกิน หงายลุกกินเรืออีก อือหือ แต้มนี้สวยงาม ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามกันเยอะๆนะครับ วันนี้ช่างยันขอตัวลาไปก่อน แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย